ด้านอองซานซูจี อดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนของเมียนมาที่ถูกยึดอำนาจแล้วก็ถูกจับกุมตัวนะครับจนถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจนทำให้ลูกชายของเธอที่อยู่ที่อังกฤษต้องออกมาเรียกร้องขอให้รัฐบาลทหารเมียนมาปล่อยตัวแม่ของเธอซึ่งเขาบอกว่านับตั้งแต่ที่เกิดรัฐประหารและอองซานซูจีถูกจับกุมตัวเขาก็ยังไม่ได้พูดคุยกับแม่เลยสักครั้ง โกเซงลินหรือชื่ออังกฤษว่าคิมไอริสบุตรชายคนเล็กของนางอองซานซูจีผู้นำรัฐบาลพลเรือนพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือพรรค NLD ที่ถูกกองทัพเมียนมายึดอำนาจเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ได้ออกมาอ่านคำแถลงการนะครับที่ด้านหน้าของสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาในกรุงลอนดอนของอังกฤษเรียกร้องให้รัฐบาลทหารปล่อยตัวนักโทษการเมืองทั้งหมดรวมทั้งแม่ของเขาด้วย คิมไอริสบอกว่าในสมัยรัฐบาลทหารชุดเก่าแม่ของเขานะครับตอนนั้นแม้จะถูกจับกุมตัวก็ยังได้รับอนุญาตให้ติดต่อกับครอบครัวได้บ้างนะครับเป็นครั้งเป็นคราวแต่ว่ารัฐบาลทหารชุดปัจจุบันภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอองไลที่นอกจากจะจับกุมแม่ของเขาหลังก่อรัฐประหารแล้วยังไม่ยอมให้เขาซึ่งเป็นลูกชายได้พูดคุยกับแม่ของตัวเองเลยสักครั้งและก็ยังไม่ยอมเปิดเผยด้วยว่าตอนนี้อองซานซูจีถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไหน คิมไอริสเขาก็ได้เข้าร่วมการประท้วงต่อต้านเผด็จการทหารที่ด้านนอกของสถานทูตเมียนมาในกรุงลอนดอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาและเขาก็ย้ำข้อเรียกร้องให้รัฐบาลทหารยอมให้เขาได้ติดต่อกับแม่โดยเขาบอกว่าแม่ของเขาถูกควบคุมตัวอยู่อย่างโดดเดี่ยวและเขาก็เป็นห่วงสุขภาพของเธอเป็นอย่างมากพร้อมกันนี้เขาก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลทหารคืนอำนาจให้กับรัฐบาลพลเรือนที่ก้าวสู่อำนาจนะครับผ่านการเลือกตั้งโดยชอบธรรม ส่วนอองซานซูจีขณะนี้เธอถูกตัดสินนะครับจำคุกเป็นเวลารวมทั้งหมด 33 ปีจากความผิดฐานทุจริตหลายข้อหาและก็ข้อหาปลุกระดมประชาชนซึ่งนานาชาตินะครับก็มองว่านี่เป็นการไต่สวนที่ลวงโลกเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไต่สวนทุกคนเป็นคนของรัฐบาลทหารแล้วก็เป็นการไต่สวนคดีแบบปิดที่ไม่เปิดให้คนภายนอกรับฟังได้ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้องค์กรระหว่างประเทศองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ยนะคะเลยตั้งคำถามหนักเลยเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดทั้งสิทธิมนุษยชนสิทธิมนุษยธรรมนะคะในเมียนมาแต่ปรากฏว่าอาเซียนเองหรือว่าบทบาทประเทศใกล้ชิดเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะทำให้เมียนมาเนี่ยแก้วิกฤตนี้ได้อันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะคะในเรื่องการต่างประเทศของทุกประเทศในอาเซียนนะคะ
ครับ